เอางี้แล้วกัน ถ้าเกิดนายวิทยาเป็นฆาตกรคนเดียวกับสองคดีก่อนหน้านะ เราก็ต้องหายาเสพติดที่เขาใช้กับเหยื่อทุกรายให้เจอ
เฮ้ยมึงอะ มึงไปถึงที่เกิดเหตุก่อนไหมเหรอแล้วมึงไม่เจอยาเหรอ
ถ้าผมเจอผมก็ต้องบอกพวกคุณแล้วสิครับ แต่ผมว่าพวกคุณหาไม่เจอหรอก
ทำไมหาไม่เจอ
เพราะพวกคุณทำคดีนี้พังหมดไง
พังยังไงวะ
การที่คุณโทรไปหาเหยื่อนั่นแหละ มันทำให้คนร้ายรู้ตัวก่อน เขาจึงมีเวลาทำลายหลักฐานทั้งหมด
เอ้าก็ที่กูไปโทรหาเหยื่อเนี่ยกูตั้งใจจะเตือนเขาให้ระวังคนร้ายไง
แต่นั่นก็ทำให้คนร้ายรอดเหมือนกัน การที่พวกคุณโทรไปเตือนเหยื่อแบบนั้น มันทำให้เหยื่อสติแตกต่อหน้าฆาตกร มันก็เหมือนกับเรากำลังเร่ง ให้ฆาตกรลงมือเร็วขึ้น แค่นี้ก็คิดเองไม่ได้
มึงว่าใคร
ใครอยากรับก็รับสิครับ
เฮ้ยพวกนี้มึงกวนตีนดีว่ะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเตะปากมึงสักทีไหมฮะมึงอย่าคิดว่ามึงเก่งนะเว้ยมึงยังเหลือหลายคดีนะเดี๋ยวก่อนนะยังไม่ได้เคลียร์นะ
ค่ะท่านรับทราบค่ะ พอเถอะผู้ใหญ่สั่งให้ปล่อยตัวในวิทยา มันเป็นแค่เรื่องผัวเมียตีกันเอาผิดอะไรเขาไม่ได้หรอก
แต่ท่านรองครับมันเป็นฆาตกรนะครับท่าน
ฆาตกรอะไรหลักฐานก็ไม่มี เราต้องปล่อยตัวเขาละ
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตายอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย